การประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่กรุงเนปิดอว์ของเมียนมาปิดฉากในวันนี้ พร้อมด้วยประเทศคู่เจรจาจากเวทีประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออก หรือ EEAS รวม 16 ประเทศ หลังเสร็จสิ้นการประชุมทั้งหมด ชาติสมาชิกอาเซียนได้ออกแถลงการณ์ร่วม แสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อความตึงเครียดที่ขยายวงกว้างขึ้น กรณีข้อพิพาทหมู่เกาะในทะเลจีนใต้ หลัง"จีน"พยายามอ้างกรรมสิทธิ์เหนือหมู่เกาะเกือบทั้งหมด พร้อมกับเรียกร้องให้ยกระดับการหารือกับ"จีน"มากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในแถลงการณ์ไม่ได้ระบุถึงข้อเรียกร้องของฟิลิปปินส์และสหรัฐที่ขอให้"จีน"ยุติการกระทำที่ยั่วยุ แต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐมองในแง่ดีว่าแถลงการณ์ครั้งนี้มีการใช้ถ้อยคำวิจารณ์"จีน"มากขึ้น แตกต่างจากการประชุมเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้สหรัฐยังย้ำว่าต้องการเป็นเพียงตัวกลาง บรรเทาความขัดแย้งในข้อพิพาททะเลจีนใต้ แต่ไม่ต้องการเผชิญหน้ากับ"จีน"โดยตรง โดยจะเสนอแนวทางให้แก่ชาติสมาชิกอาเซียนเท่านั้น ก่อนหน้านี้นายจอห์น แครี รัฐมนตรีต่างประเทศได้หารือไตรภาคีกับรัฐมนตรีต่างประเทศของเกาหลีใต้และญี่ปุ่น โดยต่างแสดงความกังวลต่อปัญหาความมั่นคงในภูมิภาค โดยเฉพาะโครงการอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือด้วย